พื้นที่รอบบริเวณบ้านพลทหารภานุพัฒน์เสาสา สังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ทหารกล้า ผู้สละชีพ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญขณะปฏิบัติหน้าที่บนสมรภูมิเนิน 350 ชายแดนไทยกัมพูชาอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา ที่อยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรมและเป็นสิ่งสำคัญหลักที่พลทหารวุ้น สมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการ เพื่อเป็นเสาหลักสร้างรายได้นำมาสร้างบ้านใหม่ให้กับแม่และน้องได้อยู่อย่างสบายพลทหารภานุพัฒน์จึงได้เข้าไปทำหน้าที่ร่วมกับทหารกล้าหลายนาย จนได้พลีชีพในการยึดคืนเนิน 350 ด้วยความเสียสละและเป็นวีรบุรุษของชาติที่ยอมแลกด้วยชีวิต หน่วยต้นสังกัดกองทัพบก โดยกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งมีพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นผู้แทนกองทัพบก และหน่วยงานภาคีเครือข่าย โดยการนำของนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดพลตรีชัยนครจิตคณะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 จิตอาสาพระราชทาน 904 ได้ลงติดตามและเตรียมความพร้อมในการก่อสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวของพลทหารภานุพัฒน์โดยมีนางสาวพิชศินีเสาสา มารดาของพลทหารวุ้นพร้อมครอบครัวได้ร่วมเลือกแบบบ้านภายหลังการรื้อบ้านหลังเดิมหลังปีใหม่ผ่านพ้นไป และจะดำเนินการก่อสร้างให้โดยเน้นถึงความปลอดภัย ความเหมาะสมและคุณภาพชีวิตของครอบครัวในระยะยาว เป็นบ้านปูนชั้นเดียว หลังคามุงกระเบื้อง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงและ 1 ห้องครัวที่ดำเนินการออกแบบโดยโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด
พร้อมที่จะก่อสร้างให้น้องกันแล้วก็เลยมาดูพื้นที่มาดูแบบที่จะก่อสร้างมีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มี น้องชายน้องสาวนะก็เลยออกแบบไว้เป็น3ห้องนอนให้กับพ่อแม่ห้องหนึ่งให้กับน้องสาวห้องหนึ่งน้องชายห้องหนึ่ง แล้วก็มีห้องครัวห้องน้ำอยู่ในตัวมีห้องรับแขกในตัวนะครับก็ ดูที่การใช้ประโยชน์เป็นหลักแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความ ประหยัดพอเพียงครับ
ทั้งนี้กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 2และรัฐบาลและหน่วยงานในพื้นที่จะไม่ทอดทิ้งครอบครัวผู้เสียสละพร้อมเร่งดำเนินการเพื่อเป็นการตอบแทนคุณงามความดี ความกล้าหาญและการเสียสละของทหารกล้าพลทหารภานุพัฒน์เสาสาที่ได้ปกป้องผืนแผ่นดินไทยไว้ด้วยชีวิตสมชายชาติทหารวีรบุรุษเนิน 350 ไว้ให้กับครอบครัวตามความประสงค์ที่ตั้งไว้ของพลทหารภานุพัฒน์อย่างยั่งยืนสืบไป ทีมข่าวศูนย์ข่าวภูมิภาคทบ5ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น รายงาน